สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เค เค Travel Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ไร่ทองธาดานะครับ อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เอ่อ บรรยากาศที่นี่นะฮะแสนสบายนะครับ เราได้มาสูดอากาศบริสุทธิ์ในช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับ ที่ไร่ทองธาดานะครับ เราพบกับ เอ่อ บรรยากาศของฟาร์มสเตย์นะฮะ ในสไตล์ของไร่ทองธาดานะครับ บอกเลยครับว่าที่นี่ไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับ ตอนนี้เราเดินมาชม เอ่อ แปลงของต้นอินทผลัม ซึ่งตอนนี้ออกผลให้เราได้ชิมกันแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ สวยงาม อืม เห็นแล้วนะ อ่า อยากจะเอาทั้งพวงเลยกลับบ้านนะครับ คือส่วนของบ่อปลานะครับ ใครที่ชื่นชอบกีฬาตกปลานะฮะ ชอบเรื่องของการพักผ่อนหย่อนใจริมสระนะครับ แบบนี้ไร่ทองธาดาก็มีกีฬาตกปลาไว้รองรับเช่นเดียวกันนะครับ ปลาที่ได้ขึ้นมานะครับ นี่คือตัวนี้นะฮะ เป็นปลาตะเพียนนะครับ ไซส์ใหญ่มากนะครับ นะฮะ นะครับ แล้วก็ใครที่มานะครับ เอ่อ ไร่ทองธาดาแล้วนะครับ ก็จะได้พบกับบรรยากาศธรรมชาตินะครับ ไม่เหมือนใครนะครับ ใครที่เป็นสายแคมปิ้งนะฮะ กางเต็นท์มาเป็นหมู่คณะ ชอบสนุกสนุก ชอบกินปิ้งย่างตอนเย็น มีเมนูในมื้อค่ำเรียนเชิญได้นะครับ กับไร่ทองธาดานะครับ บรรยากาศตอนค่ำก็จะมีอากาศที่เย็นสบายนะฮะ ความสุขของการได้มาพักผ่อนได้ใช้ชีวิต ก็เรียนตามตรงว่าไร่ทองธาดาสามารถตอบโจทย์ทุกท่านได้แน่นอนนะครับ และนี่ก็จะเป็นเอ่อบรรยากาศของช่วงเช้านะฮะ เราก็จะเอ่อ มีเมนูนะครับ นั่นก็คือเมนูไก่ย่างนะครับ แล้วก็นี่ฮะ มีโต๊ะดริปกาแฟกันด้วย ดริปบนเขาเลยนะครับ ที่ไร่ทองธาดานะครับ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวไป ฟังสัมภาษณ์นะครับ เจ้าของไร่ทองธาดาพี่ทรงศักดิ์กันครับ
ครับสำหรับไร่ทองธาดาก็ เริ่มต้นมาประมาณสัก สี่สี่ปีที่แล้วครับ ในช่วงนั้น พวกผม และภรรยาก็เกษียณอายุราชการมาแล้ว ก็ รับภาระดูแลสวนทองธาดาให้ลูก ลูกก็ทำงานที่บริษัทเอกชน ให้เขาลงทุน ปลูกให้เขาวางแผนเราดูแลให้ อ่าก็คิดว่าตอนนี้ที่ปลูกไปแล้วก็มี ผลไม้หลายๆอย่าง ครับ ทั้งทุเรียนมังคุด ละมุดลำไย หลายอย่าง อ่าเป็นเนื้อที่ในราวสัก สามสิบกว่าไร่ ทีนี้ ตามจุดมุ่งหมายของลูกเต้า รวมถึงการได้รับคำแนะนำจากพ่อแม่ด้วย ก็อยากจะทำให้สวนทองธาดาแห่งนี้ เป็นสถานที่พักผ่อน สำหรับเพื่อนฝูงญาติมิตร แล้วก็ตัวของเจ้าของเองเป็นที่พักผ่อน เผื่อบางทีในอนาคต เมื่อผลหมากรากไม้ได้ผล ก็อาจจะเป็นรายได้ เพิ่มขึ้นมา หรืออาจจะ ปรับเป็นสถานที่ที่มีแขก มาเยี่ยมชม ในลักษณะฟาร์มสเตย์อันนี้ก็คือจุดประสงค์ของ ผู้ที่ทำทำอยู่ขณะนี้ครับผมนี้ ท่านใดที่ต้องการ ที่จะ ดูงานในด้านการทำ ฟาร์มสเตย์ ก็ ตอนนี้ ผลผลิตของ สวนก็ยังไม่มีเท่าไหร่ แต่ว่าท่านใดที่ต้องการมาดูก็อาจจะ ได้มีผลไม้บางอย่างที่ได้ ให้ผลแล้วก็มีอย่างเช่นแก้วมังกร เงาะ แล้วก็ พวกส้ม แต่หลายอย่างก็ยังยังไม่โตเต็มที่เท่าไหร่ ถ้าท่านใดสนใจก็ขอเชิญนะครับติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ที่แจ้งไว้นะครับ ครับในคติประจำใจหรือความคิดเห็น ในเรื่องของการดำเนินชีวิต สำหรับผมนะครับก็ มีว่าการทำงานที่ตัวเองชอบ ผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นแค่ไหนอย่างไรอย่าไปสนใจมันเลยนะครับ สิ่งที่ตัวเองชอบ เมื่อได้ทำก็จะมีความสุข ก็แค่นั้น ผลประโยชน์ที่ตามมา เป็นสิ่งรองที่เราไม่ต้องให้ความสำคัญเท่าไหร่ครับผม
ไร่ทองธาดานะครับอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์มีพื้นที่กว่าสามสิบไร่ ส่วนใครที่อยากจะเข้ามานะครับติดต่อได้ที่พี่ทรงศักดิ์นะฮะ สวนทองธาดาฟาร์มสเตย์นะครับศูนย์ แปด สี่ สาม เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ ร้านอาหารโอโซน by Family ริมบึงหนองโคตรจังหวัดขอนแก่นด้วยครับ สวัสดีครับ